ด้วยความที่แฟนเราเนี่ยก็ให้อภัยตลอดเลย แล้วเราก็รู้สึกว่างั้นก็ทำผิดอีกสักรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาก็ให้อภัยฉันเองแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาไม่อยากเลิกกับเราหรอกครับ
อืม
แต่เขาแค่เหนื่อยกับการที่เขาต้องมานั่งเจอเรื่องผิดพลาดซ้ำๆซากๆทั้งๆที่มันควรเป็นเรื่องที่ควรจะซื่อสัตย์ต่อกันและกันน่ะผมว่าเขาก็คงสมเพชตัวเองอะแหละ แล้วเขาก็เลยไม่อยากจะอยู่ต่อไปแล้วในความสัมพันธ์แบบนี้ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
27 ปีค่ะ
คุณน้ำอยากปรึกษาเรื่องอะไรครับ
พอดีช่วงนี้ทะเลาะกับแฟนน่ะค่ะ แต่ด้วยเกิดจากตัวเราเอง
อืม
คือตอนคบกันอยู่อะค่ะ เราก็ไม่ได้จะ เหมือนจะไม่ได้หยุดที่เขา
โอเค
เราก็คุย ๆ ต่อ ๆ ไปเรื่อย ๆ ทำผิดซ้ำ ๆ
ก็คือมีความเจ้าชู้หน่อย
ใช่ค่ะ ด้วยเรื่องนิสัยส่วนตัว แล้วก็งี่เง่ากับเขา
ๆอืม
ทั้ง ๆที่เขาก็ดีกับเรา รักเรามากอะค่ะ แล้วเราก็พอทำผิดซ้ำ ๆ ขอโอกาสเขาหลาย ๆ รอบ เขาก็ให้ ๆ ๆ มาตลอดจนวันหนึ่งเขาแบบไม่ให้มันแล้ว
อืม
เราก็เลยเพิ่งมารู้ว่าแบบเรารักเขามากขนาดนี้อะค่ะ
อือฮึ
คือแต่ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะ ณ ตอนนี้เราก็ขอโอกาสเขา แต่เขาก็ใจแข็งมาก เขาก็คุยกัน เปิดกล้องกันตลอด แต่เขาใช้คำว่า รอให้เราเข้มแข็งก่อน เขาถึงจะไป อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าจะมีโอกาสนั้นอีกไหม
คิดว่าไอ้ความผิดที่เราแอบคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ย มันกี่ครั้งแล้วที่เขาให้อภัย
4-5 ครั้งอะค่ะ เป็นคนเดิม ที่เคยเคลียร์กันแล้วว่า โอเคจะเลิกคุย
คนเดิมด้วย โอ้
แต่เราก็คุยตอนเราออกไปทำงาน กลับบ้านมาอยู่กับเขา เราก็บล็อกเขาไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือจับได้คนเดิมนี่แหละ ในระยะเวลานานเท่าไรครับ
ใช่ค่ะ 5-6 เดือนน่ะค่ะ
5-6 เดือนที่รู้จักกับไอ้คนคนนี้เนาะ
ค่ะ คนที่แอบคุยเนี่ยค่ะ
แล้วมันมีอะไรมากกว่าแค่คุยไหมที่เขาจับได้เนี่ย
เรื่องตรง ๆ ก็มีค่ะ
มีเนาะ ก็คือมีแบบลึกซึ้งเลยถูกไหม
ค่ะ
แล้วเขาจับได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นช็อตที่เขาเลิกกับเราถูกไหม หรือว่ายัง
ไม่ค่ะ
ยังเนาะ
ยังค่ะ ก็ยังให้อภัยอยู่
ช็อตไหนที่เขามาเลิกกับเราจริงๆครับ
ช็อตที่เขาทักไปคุยเองว่า เลิกคุยกันนะ แล้วเขาก็บล็อกไปด้วยมือของเขาเอง แต่ตัวเราเองเป็นคนที่จะพยายามคุยติดต่อไปเองอะค่ะ
อืม แล้วเขาก็จับได้อีก
ใช่ค่ะ
ก็เลยแบบถ้าจะขนาดนี้ก็ไปเถอะน้ำ
อืม
อารมณ์นี้ถูกไหม
ถูกค่ะ
อา
แต่ตอนนี้พยายามง้อแล้ว ทรมานมาก ๆ เลย
ถ้าเราคิดว่าคนคนนั้นมันดีกว่า ทำไมเราไม่เลิกกับคนปัจจุบันแล้วไปคบกับไอ้คนที่เราแอบคุยเลยอะครับ
ไม่ได้คิดว่าดีกว่าค่ะ คือตอนนั้นก็ไม่รู้หัวใจตัวเองเหมือนกันว่าแบบคิดอะไรอยู่
มันเป็นความรู้สึกแบบไหนครับ เป็นความรู้สึกที่เราไม่รักแฟนเราเหรอครับ แฟนเรามีอะไรที่เขาให้เราไม่ได้
<chuckles>
แต่ว่าไอ้คนใหม่นี่ให้ได้
ไม่มี ไม่มีนะคะ
แล้วทำไมเราถึงต้องโหยหาคนใหม่จัง ทั้งๆที่
คุยแล้วมันถูกใจมั้งคะ
คนแฟนเราก็มีอยู่แล้ว ถูกใจ ถูกใจอะไรครับ
แล้วก็ ถูกใจอีกคนเวลาคุยด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา เห็นไหม
แล้วอีกอย่างก็เหมือนละเลยกับทางฝั่งนั้นไปด้วยเลยค่ะ ฉันทำผิดคุณก็ให้อภัย ให้อภัย ให้อภัยมาตลอดจนลืมนึกถึงสิ่งนี้ไป
อา ก็คิดว่าโอเคก็ถูกใจคนนั้นรู้สึกแบบสนุกตื่นเต้นดีแล้วก็ด้วยความที่แฟนเราเนี่ยก็ให้อภัยตลอดเลยแล้วเราก็รู้สึกว่างั้นก็ทำผิดอีกสักรอบนึงแล้วเดี๋ยวเขาก็ให้อภัยฉันเองแหละเวลาฉันรู้สึกหักห้ามใจไม่ได้ฉันก็แค่ทักไปลองคุยดูพอคุยคุยไปโดนจับได้โอเคแฟนงอนพอแฟนงอนปุ๊บสักพักเดี๋ยวฉันก็ง้อฉันง้อปุ๊บเดี๋ยวสักพักก็กลับมาคบกันใหม่เป็นอย่างนี้ตลอดนึกออกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคิดว่าครั้งเนี้ยจะหยุดได้จริงๆหรอถ้าเขากลับมา
หยุดไปแล้วค่ะพยายามง้อมาจะเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
ก็คือไม่ได้กลับไปหาคนนั้นแหละ
ไม่ค่ะไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยแล้ว
แต่เขาก็คงอาจจะไม่ได้กลับมาแล้วในความคิดของเราอะ
อืมไม่รู้สิคะเขาก็ทำเหมือนให้เรามีหวังนะคะแต่ปากเขาก็เหมือนบอกรอวันเราเข้มแข็งแล้วเขาจะไป
เขาก็ยังอ่อนแออยู่เหมือนกันแหละเขาก็ยังรักเราอยู่แหละไม่งั้นเขาไปแล้วนึกออกไหมเขาไม่อยากเลิกกับเราหรอกครับแต่เขาแค่เหนื่อยกับการที่แบบที่เขาต้องมานั่งเจอเรื่องผิดพลาดซ้ำๆซากๆทั้งๆที่มันควรเป็นเรื่องที่แบบควรจะทำด้วยซ้ำการที่แบบซื่อสัตย์ต่อกันและกันแต่มันกลายเป็นเรื่องที่เขาต้องมานั่งเคี่ยวเข็ญคอยพูดคอยอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่แบบว่าเขาไม่ต้องมาพูดก็ได้ผมว่าเขาก็คงสมเพชตัวเองอะแหละที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วเขาก็เลยไม่อยากจะอยู่ต่อไปแล้วในความสัมพันธ์แบบนี้นึกออกไหม
อืม เข้าใจความเจ็บตอนนั้นเขาเลยค่ะ
นั่นแหละอ่ะขอถามคุณน้ำหน่อยว่าคุณน้ำคาดหวังอะไรจากการปรึกษาครั้งนี้ครับ
ยังพอมีโอกาสบ้างไหมอะคะ
ยังพอมีโอกาสบ้างไหมสำหรับผมนะถ้ายังรักอยู่ครับเขายังรักเราอยู่ก็ยังพอมีโอกาสแหละแต่ว่าอะไรล่ะที่
<chuckles> แล้วจะทำยังไงดี
จะทำให้เขาเชื่อว่าเราจะไม่กลับไปทำร้ายเขาอีกอะ
ตอนนี้เราก็พยายามพิสูจน์ให้เขาเห็นน่ะค่ะก็มันก็ต้องใช้เวลาแหละ
พิสูจน์ยังไง
ก็ทำในสิ่งที่เขาคาดหวังให้เราเป็นมาตลอดแหละค่ะด้วยเรื่องนิสัยส่วนตัวอะไรด้วยถึงมันจะมีแค่แบบ1%ที่มันจะเหลือโอกาสแต่ก็อยากลองทำดู
ก็ถือว่าดีครับที่เราพยายามแบบปรับปรุงแก้ไขหรือว่าพยายามชดใช้สิ่งที่ตัวเองทำพยายามแบบทำในสิ่งที่มันเหมือนเป็นการที่ว่าเราปรับปรุงพัฒนาตัวเองแล้วก็ถือว่าดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิทธิ์ในการตัดสินใจว่าจะกลับมาหรือไม่กลับมาก็อยู่ที่เขาอยู่ดีและต่อให้เขาไม่กลับมาครับนั่นก็คือผลเรียกว่าเป็นผลกรรมแล้วกันเนาะของสิ่งที่เราทำ
แต่เขาก็เฉยชามาก ใช่ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่แฟร์ดีที่แบบว่าเราก็ไปทำให้เขาเจ็บซะขนาดนั้นแล้ววันนี้เขาก็เลิกกับเราไปเขาก็ไม่อยากจะให้อภัยเราอีกเขาให้อภัยเราเราก็ทำผิดซ้ำซากอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมนั้นเราก็ต้องยอมรับด้วยแต่ถ้าถามว่าเอาพยายามง้อต่อไปก็พยายามง้อไปได้ถ้าเขายังคงรักอยู่โอกาสให้อภัยมันก็มีอยู่แต่เราก็ต้องทำให้เขาเชื่อได้จริงๆว่าเราจะไม่ทำอีกแล้วเราก็ต้องไม่กลับไปทำอีกจริงๆนึกออกไหม ซึ่งไอ้วิธีการทำให้เชื่อเนี่ยมันก็แล้วแต่การตัดสินใจของเขาแหละว่าเขาจะโอเคกับแบบไหนเราก็ต้องทำทุกวิถีทางอะนึกออกปะนี่คือสิ่งที่ทำให้ดีที่สุดแล้วแต่ถ้าวันหนึ่งเขาไปก็ต้องน้อมรับครับว่านี่คือสิ่งที่เราต้องชดใช้เป็นกรรมที่เราต้องชดใช้นะแต่ถ้าวันหนึ่งเขากลับมาก็จงขอบคุณว่าขอบคุณที่คนคนหนึ่งยอมให้อภัยเราได้และรักเราขนาดนี้จนสามารถยอมกลับมาทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่แน่ใจว่าเราจะทำร้ายเขาอีกไหมแต่ก็ยอมที่จะกลับมาผมเชื่อว่าครั้งนี้คงเป็นบทเรียนให้คุณน้ำ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
งั้นทำให้เต็มที่ครับผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ต้องยอมรับมันให้ได้เพราะมันคือสิ่งที่เกิดจากเราล้วนๆเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ
อืมขอบคุณค่ะ
สำหรับใครครับที่อยากโทรปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้ครับพบกันที่รายการ The Love Radio นะครับทุกวันอังคารพฤหัส 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มสำหรับใครที่อยากปรึกษาเรื่องความรักนะครับเข้ามาเจอกันได้เลยผม chong charis ครับ